โปรแกรม 3 วันต่อสัปดาห์สำหรับคนที่อยากสร้างกล้ามเนื้อจะต้องเล่นท่าอะไรบ้าง เล่นกี่ครั้งกี่เซตไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่มีเวลาแค่ 3 วันต่อสัปดาห์ในการสร้างกล้ามเนื้อในฟิตเนสนะครับ ผมจะแนะนำว่าให้เล่นเป็นวันที่ 1 เล่นเป็นกล้ามเนื้อหน้าอก triceps หน้าท้อง วันที่ 2 นะครับจะเล่นเป็นกล้ามเนื้อหลัง biceps แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้อง และวันที่ 3 นะครับก็จะเล่นเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่ขาแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องเช่นกันครับ โดยวันแรกนะครับเราจะเปิดด้วยกล้ามเนื้อหน้าอก ซึ่งกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยท่าแรกเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เล่นเป็น Smith Machine Incline Bench Press นะครับ การเล่นท่านี้นะครับจะโฟกัสในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกด้านบนนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนเนี่ยค่อนข้างยาก การใช้ Smith Machine ในการเล่นนะครับมันสามารถที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกข้างบนเนี่ยได้ค่อนข้างง่าย และท่านี้นะครับก็จะเป็นท่า compound ซึ่งท่า compound เนี่ยมันก็จะสร้างกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างดีนะครับคุณสามารถโหลดน้ำหนักได้เยอะ ซึ่งท่านี้เนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เล่น 8-12 ครั้งเป็นจำนวน 3-4 เซตครับและท่าที่2นะครับเราจะเล่นเป็นท่า barbell bench press นะครับท่านี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับเป็นท่า king ในการสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกเลยนะครับซึ่งท่านี้เนี่ยจะโฟกัสในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกตรงกลาง และท่านี้นะครับก็เป็นท่า compound ที่ค่อนข้างดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกของคุณได้เนี่ยผมรับรองว่าคุณเนี่ยสามารถสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกได้ค่อนข้างเร็วด้วยท่านี้แน่นอนครับและท่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้เล่น 8-12 ครั้งเป็นจำนวน 3-4 เซตเช่นกันครับและท่าที่3นะครับเป็นท่า pec fly นะครับ ท่านี้นะครับจะเป็นท่า isolate นะครับผมในการสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกตรงกลาง แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าอกให้ชิดกันนั่นเองครับการเล่นท่า isolate นะครับไม่จำเป็นต้องใส่น้ำหนักเยอะเกินไป เอาที่เราสามารถที่จะโฟกัสได้นะครับผม 15 ครั้งนะครับแล้วเล่นเป็น 3-4 เซตครับท่าที่ 4 นะครับ Cable Fly High to Low จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกด้านล่างนะครับผมถ้า Cable Fly High to Low เนี่ยก็จะเป็นท่าที่เป็น isolate นะครับคุณไม่ควรจะใส่น้ำหนักมากจนเกินไปนะครับผมเลือกน้ำหนักที่คุณสามารถที่จะเล่นได้ 15 ครั้ง 3-4 เซตเช่นกันครับและในส่วนของ tricep นะครับท่าแรกนะครับผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นท่า tricep rope push down นะครับผม ท่านี้นะครับจะโดนกล้ามเนื้อ triceps ลูกด้านข้างเป็นหลักนะครับผมแต่ว่ากล้ามเนื้ออื่นๆของ triceps เนี่ยก็ยังโดนอยู่ และกล้ามเนื้อแขนเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มาก ผมแนะนำว่าให้คุณเล่น 15 ครั้ง 3-4 เซตครับท่าที่ 2 ของ triceps นะครับผมแนะนำว่าให้คุณเล่นเป็นท่า tricep push down นะครับผมโดยใช้บาร์ตรงนะครับผม ซึ่งการใช้บาร์ตรงนะครับจะได้กล้ามเนื้อต่างจากการที่คุณนะครับใช้เชือกนั่นเองครับซึ่งท่านี้นะครับมันจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อ triceps ลูกด้านในนะครับเป็นหลักนั่นเองครับและท่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้คุณเล่น 15 ครั้ง 3-4 เซตครับในส่วนของท้องนะครับท่าแรกนะครับผมแนะนำว่าให้คุณเล่นท่าเป็น cable crunch นะครับผมสำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะเล่นท่านี้ยากแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นได้นะครับผมรับรองว่าซิกแพคของคุณเนี่ยขึ้นเร็วแน่นอนครับท่า cable crunch นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อซิกแพคหรือว่า rectus abdominis ส่วนด้านบนมากกว่านะครับผมแนะนำว่าท่านี้นะครับคุณอาจจะต้องเลือกน้ำหนักที่มันเหมาะสมนิดนึงที่คุณสามารถที่จะเล่นได้ 15-20 ครั้งต่อ 1 เซตนะครับ และท่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้เล่น 3-4 เซตครับ และท่าที่ 2 ของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับผมแนะนำว่าให้เล่นเป็น leg raise machine นะครับ ซึ่งท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่างเป็นหลักนะครับ ท่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้คุณเล่น 15-20 ครั้งต่อ 1 เซต เล่นทั้งหมด 3-4 เซตครับ และวันที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อหลังเนี่ยเราจะเปิดด้วย lat pull down นะครับผม ซึ่งท่า lat pull down เนี่ยจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อปีกหรือว่ากล้ามเนื้อ latissimus dorsi ซึ่งการเล่นท่านี้นะครับจะทำให้ปีกของเราเนี่ยกว้างขึ้นนะครับผม ซึ่งท่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้เล่นอยู่ที่ 8-12 ครั้งต่อ 1 เซต เล่นทั้งหมด 3-4 เซตครับ และท่าที่ 2 ของกล้ามเนื้อหลังนะครับผมจะแนะนำให้เล่นเป็นท่า bent over row หรือว่า barbell row นะครับผม ท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อ lat เหมือนกัน และกล้ามเนื้ออื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น trapezius นะครับผมหรือ rhomboid ซึ่งท่านี้นะครับจะเป็นท่า row ท่า row เนี่ยจะดึงเข้าตัว ซึ่งการดึงเข้าตัวเนี่ยจะเพิ่มความหนาให้กับกล้ามเนื้อหลัง ท่านี้ผมแนะนำว่าให้เล่นอยู่ที่ 8-12 ครั้ง 3-4 เซตครับ และท่าที่ 3 ของกล้ามเนื้อหลังนะครับคือท่า one arm dumbbell row One arm dumbbell row นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหลังนะครับผมท่านี้นะครับจะเป็นการเล่นกล้ามเนื้อทีละข้างนะครับซึ่งการเล่นกล้ามเนื้อทีละข้างนะครับสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อหลังได้ค่อนข้างง่ายนะครับท่านี้นะครับผมจะแนะนำว่าให้เล่นข้างละ 8-12 ครั้งนะครับผมต่อ 1 เซตทำทั้งหมด 3-4 เซตครับท่าที่ 4 ของกล้ามเนื้อหลังนะครับจะเป็นท่า seated row นะครับผมจะเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะโดนกล้ามเนื้อหลังในทุกๆมัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น trapezius rhomboid หรือว่า lat นะครับผมโดนทุกกล้ามเนื้อเลย แต่ท่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้คุณอาจจะเล่นจำนวนครั้งที่ค่อนข้างเยอะหน่อย 12-15 ครั้งนะครับผม 3-4 เซตครับ และส่วนของกล้ามเนื้อ biceps นะครับหรือว่ากล้ามเนื้อหน้าแขนเนี่ยท่าแรกเนี่ยคือท่า standing barbell curl นะครับผม มันจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อ biceps ทั้ง 2 ลูกเลยนะครับผมแนะนำเลยว่าท่านี้เนี่ยสร้างกล้ามเนื้อ biceps ได้ค่อนข้างดีที่สุดครับ และกล้ามเนื้อ biceps เนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อที่เล็ก และท่านี้นะครับเป็นท่า isolate นะครับผมแนะนำว่าให้คุณเล่นที่ 12-15 ครั้งต่อ 1 เซต เล่นทั้งหมด 3-4 เซตครับ และท่าที่ 2 ของ biceps นะครับผมคือท่า alternate dumbbell curl คือเราต้องใช้ดัมเบลเล่นทีละข้างครับ ซึ่งการเล่นทีละข้างเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยโฟกัสกล้ามเนื้อ biceps ได้ค่อนข้างดี และ load น้ำหนักเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองครับผมท่านี้นะครับเราจะเล่นซ้ายขวานับ1นะครับผมเล่นทั้งหมด 12-15 ครั้งนะครับ และในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับเราจะเล่นเหมือนวันแรกเลย ก็คือจะเล่นท่า cable crunch แล้วก็ท่า leg raise machine นะครับ และวันที่ 3 นะครับจะเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ กล้ามเนื้อหัวไหล่เนี่ยเราจะเปิดด้วยท่า dumbbell shoulder press นะครับผม ท่านี้นะครับเป็นท่า compound ของกล้ามเนื้อหัวไหล่ได้ค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งท่า dumbbell shoulder press เนี่ยจะเป็นท่าที่สร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมีหัวไหล่ใหญ่ๆเร็วๆนะครับผมท่า shoulder press เนี่ยผมบอกเลยเลยว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ ท่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้เล่น 8-12 ครั้งต่อ 1 เซต เล่นทั้งหมด 3-4 เซตครับ ท่าที่2นะครับจะเป็นท่า dumbbell side lateral ท่านี้นะครับจะสร้างกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านข้างได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าท่านี้นะผมแนะนำว่าให้คุณเปิดแขนออกไปให้สุดนะครับผมอย่างอเข้ามานะครับ การเปิดแขนออกไปให้สุดจะทำให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ของคุณเนี่ยทำงานอย่างเต็มที่ ท่านี้นะครับเป็นท่า isolate ของกล้ามเนื้อหัวไหล่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นจำนวนครั้งเยอะๆนะครับผม 15-20 ครั้งต่อ 1 เซต เล่นทั้งหมด 3-4 เซตครับ ท่าที่3นะครับจะเป็นท่า Machine Shoulder Press ก็จะเหมือนท่า Dumbbell Shoulder Press แต่ว่าการที่ใช้ Machine ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ท่านี้นะครับผมแนะนำว่าให้เล่นอยู่ที่ 15-20 ครั้งต่อ 1 เซต เล่น 3-4 เซตครับ ท่าที่4นะครับเราจะเล่นเป็นท่า Machine Reverse Fly นะครับ ท่านี้นะครับเราต้องใช้เครื่อง Pec Deck ในการเล่นท่านี้นะครับผม ท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลัง ซึ่งกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่เล็กมากอ่อนแอมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรจะไปโหลดน้ำหนักเยอะ เราควรที่จะเล่นจำนวนครั้งเยอะๆ ใส่น้ำหนักไม่ต้องเยอะมาก 15-20 ครั้งต่อ 1 เซต เล่นทั้งหมด 3-4 เซตครับ และในส่วนของขานะครับผมแนะนำว่าให้เล่นเป็นท่า back squat หรือ barbell squat นั่นเองครับผม ซึ่งท่า barbell squat เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นท่า king ของการสร้างกล้ามเนื้อขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถที่จะกระตุ้นฮอร์โมนหลาย ๆ อย่างออกมาได้ เพราะว่ามันดันประสิทธิภาพสูงสุดของร่างกายออกมานั่นเองครับ ท่านี้นะครับผมจะแนะนำว่าให้เล่น 8-12 ครั้งต่อ 1 เซต เล่นทั้งหมด 3-4 เซตครับ และท่าที่ 2 ของขานะครับก็จะเป็นท่า deadlift นะครับผม ผมแนะนำว่าให้เล่น 8-12 ครั้งนะครับผมต่อ 1 เซต เล่น 3-4 เซตครับ และในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ผมจะแนะนำว่าให้เล่นเป็นท่า Russian Twist นะครับผม ท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อ oblique หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะมีองค์ประกอบของกล้ามเนื้อซิกแพคสวยๆเนี่ยอย่าลืมเล่นท่า Russian Twist นะครับท่านี้นะครับผมจะแนะนำว่าให้เล่นซ้ายขวานับ 1 15 ครั้งนะครับเล่น 3-4 เซตครับท่าที่2ของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับผมจะแนะนำว่าให้เล่นเป็นท่า weight side bend นะครับผม บางคนเนี่ยอาจจะเห็นในแบบนะครับที่มี V-line ท่านี้แหละครับสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อ V-line ของคุณเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแต่ท่านี้นะครับผมจะแนะนำว่าอย่าใช้น้ำหนักที่มันมากเกินไปเน้นการโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างให้มันทำงานดีกว่านั่นเองครับผมแนะนำว่าให้เล่นข้างละ15 ครั้ง 3-4 เซตครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นตารางการสร้างกล้ามเนื้อ 3 วันต่อสัปดาห์นะครับผมรับรองว่า 3 วันต่อสัปดาห์เนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้แน่นอนครับผมซึ่งตารางนี้นะครับผมก็ใช้กับลูกค้าของ FIT DESIGN เหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าลูกค้าที่ผมเอามาโชว์เนี่ยไม่ได้ใช้โปรแกรมนี้ทั้งหมดนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้โปรแกรมประมาณนี้คุณเคยเป็นไหมคนนึงบอกว่าเนี่ยคุณเล่นตามผมเนี่ยท่านี้โดนที่สุดแต่ว่าพอเราเองเอาไปใช้เนี่ยมันไม่สามารถโดนได้เหมือนเขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันข้อจำกัดทางสรีระที่แตกต่างกันความถี่ในการออกกำลังกายที่แตกต่างกันการกินที่แตกต่างกันปัจจัยอื่นๆที่มันแตกต่างกันซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอาไป copy paste ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบตารางออกกำลังกายของแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีเวลาแค่3วันต่อสัปดาห์เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยก็สามารถที่จะเอาตารางนี้ไปใช้ได้หากเพื่อนๆนะครับเอาตารางนี้ไปใช้แล้วนะครับแล้วมันถึงจุดตันเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาดูอีกทีเลยนะครับว่าคุณด้อยส่วนไหนมันติดส่วนไหนเราก็ต้องมาแก้ไขกันดูนะครับหากใครนะครับที่ต้องการให้ฮัทออกแบบตารางออกกำลังกายออกแบบโภชนาการตารางอาหารตาราง cardio ให้เหมาะสมกับคุณที่สุดนะครับผมสามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ที่ FIT DESIGN PRIME ทาง FIT DESIGN PRIME เนี่ยจะมีการทดลอง train 1ครั้ง ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ชอบไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน หากคุณเข้ามาทดลองเล่นที่ FIT DESIGN PRIME แล้วก็ผมบอกได้เลยครับว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หากใครนะครับที่สนใจ train กับฮัทและทีมงานของ FIT DESIGN PRIME แล้วก็สามารถเข้ามา train กับเราได้ที่ FIT DESIGN PRIME นะครับ FIT DESIGN PRIME ของเรานะครับตั้งอยู่ที่ซอยประดิพัทธ์ 17 ในโครงการ 33 Space นะครับหรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @fitdesignfitness นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง FIT DESIGN PRIME ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ